จับกุมนายประภัสที่เป็นหนึ่งในผู้ระดมทุนหลักของคณะเลือกตั้งอนุสาวรีย์ชาติอาเซียนพบลับมืออาชีพที่สร้างความเสียหายแก่ประชาชน วันที่ 12 พฤษภาคม 2567 การตรวจค้นที่ดำเนินการโดยกองบังคับการสืบสวน กสศ1 ได้ปรากฏตัวเพื่อจับกุมนายประภัสอายุ 46 ปีที่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในข้อหาลักทรัพย์เอาไปเสีย ซึ่งเอกสารในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น หรือประชาชน โดยใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่น โดยมิชอบ และใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้ออกได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิ์ใช้เพื่อประโยชน์ในการชำระค่าสินค้าค่าบริการหรือหนี้อื่นๆ แทนการชำระด้วยเงินสดหรือใช้เบิกถอนเงินสด นายประภัสถูกจับกุมที่ห้างสรรพสินค้าย่านประตูน้ำ หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่านทางโทรศัพท์มือถือเกี่ยวกับการใช้บัตรเดบิตของผู้แจ้งไปชำระค่าสินค้าและบริการหลายครั้งในห้างนี้ และผู้แจ้งได้รับความเสียหาย จึงมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อกองบังคับการสืบสวน จากการสอบถามปากคำของผู้ต้องหาได้รับข้อมูลว่านายประภัสมีกิจกรรมการใช้งานที่ตู้ ATM ต่างๆ ในพื้นที่ต่างๆ เช่นถนนข้าวสารประตูน้ำ โดยมีเป้าหมายในการหาบัตรเดบิตที่ผู้เสียหายลืมไว้ และนำไปใช้ซื้อบุหรี่ เพื่อจำหน่ายต่อโดยได้กล่าวรับว่าได้ทำการนำบัตรเดบิตมาใช้ไปแล้วไม่ต่ำกว่า 10 ครั้ง โดยทุกครั้งจะได้รับเงินประมาณ 10,000 บาท นอกจากนี้กองบังคับการสืบสวนยังได้ตรวจค้นห้องพักของนายประภัสและพบการรวมถุงบุหรี่มากกว่า 50 ซองที่นำมาจำหน่าย ดังนั้นกองบังคับการสืบสวนจึงทำการยึดถอดและนำส่งพนักงานสอบสวนสำนักงานตำรวจสืบสวนสถานที่พญาไทเพื่อดำเนินการต่อไป ในส่วนของคำแนะนำจากกพลตำรวจตรีธีรเดช รองผู้บังคับการสืบสวนกล่าวว่า ในกรณีที่เกิดการขโมยบัตรเดบิต ผู้ถูกเสียหายควรโทรอายัดที่สามารถทำได้ทันทีพร้อมทั้งแจ้งความเพื่อให้เอาผิดกับคนร้าย โดยเฉพาะถ้าเป็นคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวควรสอบถามเกี่ยวกับวัตถุประสงค์และดุลพินิจของเจ้าของบัตรอีกคอรัก หัง การจับกุมนายประภัสเป็นสัญญาณเตือนเต็มไปด้วยถึงความสำคัญของการระวังความปลอดภัย ในการใช้บัตรเดบิต และการสอดแทรกของมิจฉาชีพ ในการเพิ่มเสริมรายได้ ซึ่งควรเป็นการแจ้งเตือนต่อสังคมว่าการระวังความปลอดภัยในการใช้บัตรเดบิต เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง และหากเกิดความเสียหายควรดำเนินการแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่อำนวยการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันทีเพื่อการช่วยเหลือและดำเนินคดีต่อไปอย่างเหมาะสม